สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกๆคนนะคะ และนี่ก็คือเกม HAY DAY และในคลิปนี้พี่ก็จะมาบอกคนที่ถามเข้ามาตลอดเลยนะคะว่าใบอนุญาตขยายฟาร์มนะคะ ใช้ได้ยังไงใช้ตอนไหนใช้เมื่อไหร่ใช้ที่ไหนนะคะ ซึ่งมันเป็นคำถามที่พี่ก็รู้สึกว่าโดนมาเยอะแล้วนะคะ พี่ก็เลยคัดสรรคำถามที่ถูกถามเยอะๆ เพื่อที่จะมาบอกทุกๆคนนะคะที่ไม่เข้าใจและคนที่ไม่รู้นะคะทุกคนใบอนุญาตขยายฟาร์มนะคะ เราจะสามารถใช้ได้ก็คือเอามาขยายพื้นที่ฝั่งตรงข้ามกับฟาร์มนะคะ ฝั่งตรงข้ามคือฝั่งนี้คือฟาร์มหลักใช่ไหมพื้นที่ใหญ่ และฝั่งนี้ก็คือฝั่งตรงข้ามนะคะ ในการที่เราจะขยายฝั่งตรงข้ามได้ในแต่ละช่องนั้น เราจะต้องใช้ใบขยายพื้นที่นะคะ ใบอนุญาตขยายพื้นที่ฟาร์มนะคะอ่ะเดี๋ยวพี่จะกดให้ดูสมมติพี่จะขยายช่องนี้เล็กๆนะคะ ที่ใกล้ลาเนี่ยนะคะ กดไปหนึ่งที อันนี้นะคะเขาก็จะบอกว่าใช้โฉนด ใช้ค้อน ใช้หมุดนี้นะคะ เท่านี้ ธรรมดาเหมือนกันขยายฝั่งนู้นนะคะ แต่ฝั่งนี้สิ่งที่แตกต่างก็คือเราจะต้องมีใบอนุญาตขยายฟาร์มด้วยนะคะ ที่เป็นกระดาษสีขาวๆม้วนๆ แล้วก็มีโบสีขาวติดอยู่นะคะ เห็นไหมคะ ตรงนี้นะคะ ตรงข้างๆหมดนะคะ อันนี้ก็คือพี่มีอยู่ ยี่สิบสาม ชิ้น แต่ในการขยายครั้งนี้เนี่ยเราต้องใช้ หก ชิ้น แล้วก็บวกของอีก สาม อย่างนี้ด้วยนะคะ ถึงจะขยายได้นะคะทุกคน โอเค สำหรับคนที่สงสัยนะคะ เพราะว่า เพราะว่าในพื้นที่แถวนี้นะคะ มันมีของแต่งนะคะ ซึ่งของแต่งของพี่คือพี่เอาออกไปหมดแล้วนะทุกคน โดยการปลดล็อกของแต่งกับแม่ค้านะคะ โดยที่เราไม่ต้องขยายฝั่งนี้นะคะ ก็คือนั่นแหละค่ะ จริงๆของทุกคนอ่ะมันก็จะมีนะคะ มันจะมีของแต่งกระจุกกระจิกอยู่แถวนี้นะคะ เมื่อเราขยายช่องนั้นๆที่มีของแต่งเราถึงจะได้ของแต่งชิ้นนั้นมานะคะ แต่พี่เอามาโดยที่พี่ไม่ได้ทำการขยายพื้นที่นะคะทุกคน อันนี้ก็น่าจะเข้าใจกันอยู่นะ ถ้าใครไม่รู้ก็ไปไล่ดูคลิปพี่ได้นะคะทุกคน โอเค ในการขยายแต่ละช่องเนี่ยมันก็จะต้องใช้นะคะ เนี่ยใช้ทุกช่องเลยนะคะทุกคน นี่ใครอยากรู้ว่าทำไมถึงไม่ได้ใช้ เอ้ย อ่ะช่องนี้ไม่ได้ใช้นะคะทุกคน ช่องฝั่งนี้ไม่ได้ใช้นะ ทำไมอ่ะ เออ อันนี้ก็ไม่ได้ใช้ค่ะทุกคน อ๋อ มันได้ใช้แค่เฉพาะแบบ มันได้ใช้แค่เฉพาะตรงที่มีของตกแต่งนะคะทุกคน เพราะว่าของตกแต่งพี่พี่เอาออกไปหมดแล้วนะคะ ก็เลยทำให้แบบดูไม่ได้นะคะทุกคน นี่ต้องใช้เฉพาะช่องที่มีของแต่งนะคะ โอเคพี่ขอโทษทีนะสำหรับข้อมูลเมื่อกี้ นี้นะคะ อันนี้ก็คือมันไม่มีของแต่งไง ของแต่งจะอยู่ประมาณโซนนี้นะคะ โซนนี้ถึงตรงนี้ โอเคนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่ก็จะขอตัวไปเพียงเท่านี้นะคะ เป็นคลิปทริคแบบเล็กๆสั้นๆนะคะ ซึ่งก็ไม่รู้จะพูดยาวไปทำไมอะเนาะ มันก็มีให้พี่พูดอยู่แค่นี้นะคะทุกคน ก็สิ่งที่ต้องใช้ก็มีแค่นี้ วิธีใช้ใช้กับตรงไหนอะไรยังไงก็บอกไปหมดแล้วเนาะ มันก็เลยเป็นคลิปที่แบบสั้นๆนิดนึงนะคะ สำหรับว่าใครนะคะที่ชอบคลิปนี้นะคะ พี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอให้มีประโยชน์สำหรับคนที่สงสัยนะคะ ก็คนที่แบบไม่รู้อะไรเลย ไม่รู้จริงๆนะคะ แล้วก็เริ่มเล่นใหม่แล้วบังเอิญได้ของสิ่งนี้มานะคะทุกคน โอเค บ๊ายบายนะคะ ไว้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้าเด้อ บ๊ายบาย